ข่าวดีอบอุ่นหัวใจจากบ้านคุณแม่คนสวย แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เมื่อลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่เอวาริณ คว้าเหรียญทอง Gold Prize จากเวที Osaka International Music Competition ประเภทการเล่นฮาร์ป สร้างรอยยิ้มและความภาคภูมิใจให้แฟน ๆ ที่ติดตามพัฒนาการของหนูน้อยมาตลอด แอฟเล่าย้อนเส้นทางดนตรีของลูกสาวผ่านอินสตาแกรมว่า จากเด็กน้อยที่เริ่มเรียนฮาร์ปเพื่อโชว์เล็กๆ ในรายการสามแซบจนค่อยๆ ฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง ภายใต้การดูแลและซัพพอร์ตจากอาจารย์น้ำหวาน และครูทับทิมที่ Harp Studio Thailand ทำให้ปีใหม่ค่อยๆ เติบโตทางดนตรี และสามารถก้าวสู่เวทีระดับนานาชาติได้สำเร็จ ความมุ่งมั่นและตั้งใจของน้องปีใหม่ครั้งนี้ ไม่ได้หยุดเพียงแค่เหรียญทอง แต่ยังเป็นบันไดก้าวสำคัญ ที่เปิดทางให้เดินหน้าต่อในรอบถัดไปที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นเร็วๆนี้ แฟนคลับจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ ร่วมแสดงความยินดี พร้อมส่งกำลังใจให้น้องปีใหม่ สานฝันบนเส้นทางดนตรีต่อไป เรียกได้ว่าจากโชว์เล็กๆ วันนี้ ได้กลายเป็นก้าวใหญ่บนเวทีโลกแล้วจริงๆ